รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ5มหานิยมครับ แน่นอนครับทุกคืนวันพุธอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมจะอยู่กับผมวราวุธเจนธนากุลนะครับ ท่านผู้ชมครับประเทศไทยของเรานะครับเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวนะครับมีหลายๆชาตินะครับหลายๆภาษาที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยและไม่เฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับ หลายๆชาตินะครับอยากที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทย ผมจึงเกิดข้อสงสัยครับและได้ไปค้นข้อมูลนะครับจาก สำนักบริหารแรงงานต่างด้าวกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน 5 มหานิยมในคืนนี้ครับชาติที่นิยมเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทยครับ
ประเทศไทย นอกจากจะมีสภาพภูมิประเทศที่สวยงาม เปรียบเหมือนกับสวงสวรรค์ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอยากจะมาเที่ยวแล้ว ยังเป็นแหล่งว่าจ้างงาน และมีตำแหน่งงานมากมาย ที่ดึงดูดผู้คนจากนานาประเทศให้เข้ามาทำงานอีกด้วย โดยชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้น ก็มีความสำคัญไม่น้อย เพราะแรงงานต่างชาติเหล่านี้ ล้วนมีส่วนช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้ เดือนพฤศจิกายน 2553 จากผลการสำรวจของสำนักบริหารแรงงานต่างด้าว กรมการจัดหางาน พบว่ามีแรงงานต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย สูงถึง 1,291,576 คน โดยกรุงเทพมหานคร คือพื้นที่ที่มีแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายสูงที่สุดถึง 329,727 คน คิดเป็น 25.53% และชาติต่างๆ ที่เข้ามาทำงานเหล่านี้ มีอยู่มากมายหลายชาติหลายภาษาเลยทีเดียว จากข้อมูลการสำรวจของสำนักบริหารแรงงานต่างด้าว กรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน เดือนพฤศจิกายน 2553 ชาติใดจะเป็นชาติที่นิยมเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายมากที่สุด ค่ำคืนนี้เราจะได้รู้กันแน่นอนใน 5 มหานิยม ชาติที่นิยมเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทย
5มหานิยมในคืนนี้นะครับชาติที่เข้ามาทำงาน อย่างถูกกฎหมายในประเทศไทยนะครับ แน่นอนครับเรามีแขกรับเชิญมหานิยมทั้ง3ท่านอยู่กับเราพร้อมแล้วนะครับท่านแรกนะครับคุณแอนมิตรชัยครับ ท่านที่2ครับคุณยิ่งยงยอดบัวงามครับ
สวัสดีครับ
และท่านที่3ครับคุณอาภาพรนครสวรรค์ครับ สวัสดีทั้ง3 ท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หัวข้อในวันนี้ครับชาติที่นิยมเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทย
ครับ
นะครับเรานับเฉพาะที่ถูกกฎหมายนะฮะเข้ามาอย่างถูกกฎหมายนะครับเพราะเรารวบรวมข้อมูลมาจากสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวนะครับกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานข้อมูลณวันที่
ครับ
30 พฤศจิกายน 2553 เพราะฉะนั้นเนี่ยลองคิดกันให้ดีนะครับเอาแบบที่ถูกกฎหมายนะฮะเพราะไม่ถูกกฎหมายนี่ไม่รู้จะไปนับยังไง
นับไม่ถูกอะ
คงมีอยู่เยอะมากเลยทีเดียวปกตินี่เคยเจอไหมฮะแรงงานที่เข้ามาทำงาน ในประเทศไทยเจอชาติไหนกันบ้าง
ส่วนมากก็จะเจอ
หม่องหม่องจะเยอะนะหม่อง
บ้านพี่เมืองน้องเราอะนะพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวเขมรชาว
อ่าฮะ
พม่า
พม่าพม่าหม่อง
พม่า
เยอะ
หม่อง
ที่เจอนะ
อือฮึ
ครับ
ที่เจอจริงๆใช่
ประเทศใกล้เคียงเนี่ยเนาะ แถวตะเข็บชายแดนข้างบ้านเราอย่างเงี้ยนะ
ถูกต้อง
ใกล้ๆกับเรานี่แหละครับ
ใช่ครับ
อาจจะเยอะหน่อย
บ้านพี่ยงมาเยอะไหม
แต่คำว่าแรงงานของผมนี่นะครับไม่ใช่แค่แบบว่า
เยอะ
แรงงานทางร่างกายอย่างเดียวนะครับอาจจะใช้สมอง
ใช้สมอง
อืม
อาจจะมาเป็นที่ปรึกษานะครับ
เป็นครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ เอาละครับหัวข้อในวันนี้ฟังดูเหมือนจะง่ายก็ง่ายจะยากก็ยากเอาละครับ
ใช่
ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันผมมีสิทธิ์รายชื่อประเทศนะครับ 1. ประเทศจีน 2. อังกฤษ 3. อเมริกา ประเทศที่ 4 ญี่ปุ่น ประเทศที่ 5 ประเทศลาวประเทศที่ 6 ฟิลิปปินส์ ประเทศที่ 7 กัมพูชาประเทศที่ 8 อินเดีย ประเทศที่ 9 ไต้หวัน และประเทศที่ 10 พม่า เอาละครับเห็น 10 รายชื่อประเทศกันไปแล้วนะครับทำหน้าครุ่นคิดกันทีเดียว
ยาก
สัปดาห์นี้นะครับคำถามแรกก็เช่นเคย แขกรับเชิญทั้ง 3 ท่านคิดว่าประเทศใดอยู่1ใน 5 มหานิยม ประเทศที่เข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทยมากที่สุดนะครับ
อืม
ผมเริ่มที่คุณไฮอาภาพรดีกว่า
ค่ะ
คุณไฮคิดว่าประเทศใดครับอยู่ใน 5 มหานิยมของเรา
ถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมาย
เออเยอะอะพม่าก็เยอะแต่ว่าถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายเราไม่ทราบลาวก็เยอะจีนก็แน่น
มีวีซ่า working
เอ่อ พม่านี่ติดแน่ๆค่ะ
ขอหนึ่งประเทศเท่านั้น
ค่ะ
ตอบว่า
พม่าค่ะ
พม่า
ค่ะ
มั่นใจนะครับ
มั่นใจค่ะ
คุณไฮตอบมาแล้วครับว่าเป็นประเทศพม่านะครับน่าจะอยู่ใน 5 มหานิยมประเทศที่มีคนเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทยมากที่สุด และคำตอบก็คือ มีครับ
เออ
ตอบถูกในข้อนี้คุณอาภาพรรับไป1 คะแนน
ขอบคุณค่ะ
มาที่คุณยิ่งยงครับ
ผมเชื่อมั่นว่า ใน
แถวบ้านพี่ใช่ไหม
แถวบ้านเราเนี่ย
เออ
มีไม่กี่ประเทศหรอกที่เข้ามาทำงานและเยอะ ก็จริงๆก็เดี๋ยวนี้รัฐบาลเองก็เน้นเกี่ยวกับลูกจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ให้ นายจ้างเนี่ยพาไปทำ pass working หรือว่าพาสที่ทำงานได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ผมมั่นใจว่าเป็นมีอยู่ประเทศหนึ่งก็คือที่ผมเชื่อว่ามีเยอะแน่นอนกัมพูชาครับ
กัมพูเชีย
กัมพูชา
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
ถ้ามั่นใจนะครับคุณยิ่งยงตอบมาแล้วนะครับว่าเป็นประเทศกัมพูชาและกัมพูชาอยู่ใน5มหานิยมของเราหรือไม่คำตอบก็คือ มีครับ
<laughs>
คุณยิ่งยงตอบถูกรับไป1คะแนนครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ดูง่ายกับเพลงอีกเนาะ
มาที่คุณแอนคิดว่าประเทศใดอยู่ใน5มหานิยมของเรา
ก็ใกล้ๆเคียงกันนะคะ ถ้าเป็นความคิดของแอนคิดโดยภาพรวมแล้วก็ คิดง่ายๆไว้ก่อนละกัน เอาเป็นว่าไม่รู้จะถูกหรือผิด แต่แอนคิดว่าพี่สองคนทายไปแล้วว่าพม่ากับกัมพูชา งั้นแอนก็ขอเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วกัน เป็นลาวค่ะ
ลาวนะครับ ตอบมาแล้วนะครับว่าประเทศลาว และลาวจะอยู่ใน5มหานิยมของเราหรือไม่ คำตอบก็คือ
เอ้ย
มีครับ
อ้าย
แอนเก่งอ่ะ
ตอบถูกครับรับไป1คะแนนครับ
ขอบคุณค่ะ
แอนเก่งมากอ่ะพี่ชอบอ่ะ
โอ้โห
เอ้ยแต่อันนี้ดีนะกว้างๆแล้วเราได้แต่เพลงเราตายอะคุณ
ทั้ง3ท่านนะครับโอ้โหเรียกว่ามีความสามารถตอบถูกกันทุกท่านได้ไปคนละ1คะแนนทุกท่านนะครับและ2ประเทศที่เหลือนะครับที่อยู่ใน5มหานิยมของเราก็ได้แก่ประเทศจีน
คิดเยอะคิดเยอะ จีน
และ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น นะครับนี่คือรายชื่อ5 ประเทศนะครับที่อยู่ใน5มหานิยมชาติที่เข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทย
ที่เราคิดไว้ไม่มีผิด เฮ้ยนี่เราคิดไว้ไม่มีผิดเลย
อ่าฮะ
เออ
นะครับ และอันดับที่10ถึงอันดับที่6จะเป็นประเทศใดกันบ้างไปชมข้อมูลกันครับ
จีน
5 มหานิยม ชาติที่นิยมเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายมากที่สุด อันดับที่ 10 ก็คือ ไต้หวัน จำนวน 4,505 คน อันดับที่ 9 ฟิลิปปินส์จำนวน 6,705 คน อันดับที่ 8 สหรัฐอเมริกาจำนวน 6,879 คน อันดับที่ 7 อินเดีย จำนวน 8,171 คน และอันดับที่ 6 อังกฤษจำนวน 8,578 คน
นั่นคือข้อมูลนะครับในอันดับที่ 10 จนกระทั่งถึงอันดับที่ 6 เป็นไงครับตอนนี้ฟังแล้ว
ก็โลตัสก็ของเขาทั้งหมดเลยอ่ะ
นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจนะฮะ
เออใช่ใช่
เอาละครับตอนนี้ฟังข้อมูลกันแล้วอาจจะเป็นแนวทางในการจัดอันดับในรอบหน้ากันก็ได้นะครับยังไงก็คิดกันให้ดีท่านผู้ชมก็เช่นกันครับคิดว่าชาติใดครับเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทยมากที่สุดลองคิดกันดูครับรู้คำตอบแน่ในอันดับที่
อืม
5 และอันดับที่ 4 ในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้พักสักครู่ครับ